ครับพี่น้องครับมื้อนี้ ตัวผมทนงชัยเดินทางมาบ้านหนองดินจี่นะครับ ที่เมืองอุดรธานีนะครับฝากกันหนองหานนะครับ มาพ้อบ้านเก่าเมืองหลังเนาะครับเนาะ บ้านดินจี่เป็นบ้านเก่าเขาเจ้าว่าเขาเจ้าฟ้อนบวงสรวงเนาะครับ วัดดินจี่ ฟ้อนงามเนาะครับเนาะนี่เป็นตำนานของอุดรเนาะครับเนาะ ตำนานของเมืองอุดรนะครับ บ้านดินจี่นี่มีตั้งแต่ในตำนานแต่กี้เนาะครับบ่ได้เข้ามาจักเที่ย แม่นอีหลีเนาะครับ เป็นบ้านหมู่บ้านที่งามเนาะครับ วัดก็งาม ฟ้อนงามนะ เพิ่นเพิ่นบวงสรวงอันใดผมก็บ่รู้นะครับ คือสิแม่นเป็นเป็นบุญบวงสรวงอิหยังเพิ่นจักอย่าง วัดเพิ่นงามงามนะพี่น้อง สวยมาก เป็นวัดที่งาม งามโก้งามแปลก เมียเขาบ่ รุ่นใหญ่ งาม คือมีผัวแล้วเนาะ งามอีหลีเพิ่น หลงมักเมียเขานะ สาวอุดรนี่งาม งามกว่าสาวทางอื่นอยู่เดะสังเกตแล้ว เพราะว่าเคยไปเห็นหลายแล้ว ซุมเมืองอุดรนี่เป็นคนงามเติบเดะ มันเป็นเรื่องจริงเนาะพี่น้อง คนงามนี่อยู่เมืองอุดรแม่นอีหลี คนทางอื่นนี่บ่ค่อยงามปานใด สาวกาฬสินธุ์ สาวขอนแก่นหมู่นี้ก็บ่ปานใดเนาะ สารคามหมู่นี้ก็บ่ปานใด อุบลก็บ่ปานใดครับ คนงามจริงจริงนี่อยู่เมืองอุดรนะ อุดรธานีเนาะครับ เฒ่าแล้วขนาดวัยทองเพิ่นก็ยังเป็นตาเบิ่งอยู่เนาะครับ คนงามเมืองอุดรนะครับ
ขายบอกขายบอกขายอะไร จะไปไหนล่ะจะไปไหนลูกจะไปไหน
งาม คนงามเติบอยู่เดะ เพิ่นผู้ เพิ่นเป็นผู้นำอยู่พู้นบ่ได้แท้ ผมว่าเพิ่น ผมฟ้อนตามผู้เพิ่น เป็นงานใหญ่เติบอยู่ตั่วนี่เนาะครับ เอา สาวอุดรคนโก้ อืม ครับ คลิปนี้ผู้ข้าก็ขอลาครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ